นำเข้ายาเสพติดเข้ามาในพื้นที่ ราชอาณาจักรของเรานะครับก็ทางกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่234นะครับก็ได้ร่วมบูรณาการกับหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่นะครับ ในการ สืบสวนหาข่าวนะครับปราบปรามกลุ่มบุคคลที่ลักลอบนำยาเสพติด เข้ามาในพื้นที่ ภายในราชอาณาจักรนะครับยาบ้านะครับ เข้ามาในพื้นที่นะครับ จึงได้วางกำลังร่วมกันนะครับบูรณาการร่วมกันนะครับ จน ได้ตรวจยึดยาบ้าในครั้งนี้นะครับ บริเวณที่บ้าน พาลุกา ครับจำนวน 60 เม็ดครั้งนี้ครับ คงมีการ ลาดตระเวนทั้งทางเท้าทางรถจักรยานยนต์ทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับการตั้งจุดตรวจจุดสกัดอย่างต่อเนื่องนะครับ เพื่อป้องกันและปราบปรามการลักลอบนำเข้ายาเสพติด นะครับในห่วงนี้แล้วก็ห่วงต่อไป
ชายแดน 234 จังหวัดมุกดาหารได้มีการสนธิกำลังนะครับกับหน่วยงานความมั่นคงและมีการยึดยาบ้ากว่า 60,000 เม็ดนะครับที่ซุกซ่อนอยู่ในหลุมโคนเสานะครับไฟฟ้านะครับติดกับป้ายบอกทางเข้าบ้านนะครับพาลุกานะครับในอำเภอ ว่านใหญ่นะครับวันนี้ครับวันที่ 1 กุมภาพันธ์ภายใต้การอำนวยการของทางด้านพันตำรวจโทวัฒนพลนะครับดา แก้วผู้ บัญชาการกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 234 จังหวัดมุกดาหารได้รับแจ้งจากแหล่งข่าวว่าในพื้นที่ตำบลชะโนดนะครับอำเภอว่านใหญ่จังหวัด มุกดาหารเนี่ยว่าพบกระสอบนะครับนะสีขาวและก็มีแถบสีฟ้าลักษณะต้องสงสัยอาจจะเป็นของผิดกฎหมาย วางอยู่ในหลุมติดกับโคนเสาไฟฟ้านะครับห่างจากป้ายบอกทางนะครับเส้นทางก็คือทางเข้าบ้านนะครับพาลุกานะครับในบ้านป้อมนะครับมะขามป้อมนะครับห่างไปประมาณสัก10 เมตรนะครับของท้องที่บ้านพาลุกานะครับในหมู่ 4 ตำบลชะโนดอำเภอว่านใหญ่นะครับจังหวัดมุกดาหารจึงได้แจ้งให้กับร้อยตำรวจโททองดีแก้วอาจนะครับหัวหน้าชุดปฏิบัติการด้านการข่าวกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 234 พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับออกไปตรวจสอบนะครับหลังจากที่เข้ารับแจ้งเหตุแล้วก็ได้มีการประสานไปทางด้านพันตำรวจเอกพิทักษ์พงษ์เจริญกุลนะครับผู้กำกับการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดมุกดาหารตำรวจน้ำตำรวจของสภ.ว่านใหญ่ก็ไปยังจุดเกิดเหตุนะครับที่ได้รับแจ้งจนกระทั่งพอเจ้าหน้าที่เดินทางไปถึงนะครับบริเวณจุดเกิดเหตุนะครับและก็พร้อมกับมีการกระจายกำลังและก็เข้าตรวจสอบนะครับตามที่ได้รับแจ้งก็พบกระสอบนะครับสีขาวคาดสีฟ้าเนี่ยจำนวนนะครับ1กระสอบนะครับแล้วก็วางอยู่ในหลุมเนี่ยติดกับเสาไฟฟ้า นะจึงแจ้งนะครับให้เปิดดูนะครับว่าในกระสอบบรรจุอะไรผลปรากฏว่าบรรจุห่อนะครับบรรจุยาบ้าเนี่ยจำนวน10แพ็คแพ็คละ 6,000 เม็ดถ้านับรวมๆแบบคร่าวๆกันจวดก่อนนะครับก็คือประมาณสัก 60,000 เม็ดนะครับแล้วก็แต่ละแพ็คเนี่ยมีสัญลักษณ์นะครับ Y1 นะครับซึ่งเป็นสีเขียวและก็มีการสั่งให้เจ้าหน้าที่เนี่ยกระจายกำลังนะครับเพื่อทำการดักซุ่มและก็รออยู่ในบริเวณดังกล่าวจนกระทั่งเวลาผ่านไปประมาณสัก30 นาทีก็ไม่พบนะครับบุคคลใดเนี่ยมาแสดงตนนะครับว่าเป็นเจ้าของวัตถุดังกล่าวจึงได้มีการตรวจยึดนะครับของกลางก็คือยาบ้าทั้งหมดนะครับไปที่กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่234 จังหวัดมุกดาหารนะครับเพื่อทำการสืบหานะครับตัวเจ้าของต่อไปนะครับนอกจากนี้ครับเจ้าหน้าที่นะครับก็ยังทำการนะครับตรวจยึดนะครับและก็นำนะครับชุดปฏิบัติการการข่าวของกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่234 จังหวัดมุกดาหารครับพร้อมทำการตรวจสอบและก็มีการนับกันอย่างละเอียดนะครับรวมของกลางทั้งหมดนะครับพอมาเข้ามาถึงหน่วยแล้วก็มีการนับนะครับผลปรากฏว่ายาบ้าจำนวนที่พบเนี่ยจำนวนทั้งหมด 60,000 เม็ดนะครับก็มีการทำบันทึกไว้ในการตรวจยึดนะครับแล้วก็สืบสวนขยายผลต่อไปนะครับการนำของกลางทั้งหมดนะครับส่งให้กับสภ.นะครับว่านใหญ่นะครับเพื่อให้มีการติดตามและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนี่แหละครับท่านผู้ชมครับในเหตุบางเหตุนะครับนี่ก็ถือว่าพบสิ่งของต้องสงสัยชาวบ้านก็เลยแจ้งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนพอได้รับแจ้งแล้วก็ส่งเจ้าหน้าที่นะครับที่รับผิดชอบหลายหน่วยงานนะครับนะลงเข้าไปในพื้นที่และมีการกระจายกำลังเพื่อค้นหาผลปรากฏว่าก็พบกระสอบดังกล่าวพอเปิดดูเท่านั้นครับถึงกับผงะเลยเพราะว่าภายในบรรจุยาบ้า 60,000 เม็ดนะครับก็มีการยึดไว้แล้วก็นำมาตรวจนับอีกครั้งหนึ่งนี่ก็ถือว่าแม่เจ้าของนี่ไม่รู้ว่าลืมอีท่าไหนหรือว่าทำตกหล่นหรือเปล่านะครับอ้าวทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็คงจะติดตามนะครับเจ้าของวัสดุดังกล่าวนะครับให้มาดำเนินคดีต่อไปนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่นะครับของเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนที่234 มุกดาหารครับ